สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ลงทะเล ลงทะเลก่อนพี่น้อง หนวดหมึก หนวดหมึก เบิ่งพี่น้อง หนวดหมึก โอ้ เฮ็ดคอนลอนแคนแลนอยู่ เบิ่ง เป็นตากรอบดีขนาดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินแซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับพี่น้องมื้อนี้ เอา น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแบบอุตัวเลย พุ้นนะ เอา มา กับผัก กับผักแกล้มครับ มีผักกาด เอาผักกาดลองเบิ่งกับผักกรอบกับบักโงเง้ว โอ้ ฝูงบินต่ำมากินนำแล้ว มาพี่น้องมา บ่เว้าหลายยายห่าง อาหารบ้านๆ หลายมื้อ หันมาทางทะเลก่อนบาดนี้ พี่น้องเอ้ย นะ กรอบดีครับ มาเด้อพี่น้อง ทางไกล ทางไกล <laughs> กรอบแบบเด้งๆ เลย มาแล้วบัดนี้ <coughs> สองหนวดก่อน มันสีขาวๆ มันอาจสิ <coughs> สะท้อนจักหน่อยพี่น้อง บ่าวท้าวก็เสียงก็ยังเหม่ออยู่ เดี๋ยววันหยุด หาโอกาสรีวิวบ้านให้พี่น้องเบิ่ง <coughs> เอาให้พี่น้องเบิ่ง บ่แม่นว่าโอ้อวดเนาะพี่น้อง เอาให้เบิ่ง <coughs> อิหยังล่ะเว้ย อันตัวคันคอนี่ก็ได้ อยากไออยู่เพราะปานนั้น พอดีกรึบๆ คัก เบิ่งพุ้นน่ะ หนวดใหญ่คัก <laughs> เนี่ยมันจั่งหย่ำกรุบๆ ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ฟังนกเขาขันจั่งหนึ่งก็คือจั่งมันเถียงกันเนาะพี่น้อง ซื้อมาต้องมาแช่ ต้องมานั่นก่อนนะพี่น้อง เพราะว่าหยัง มันเค็ม แช่น้ำเกลือน้ำหยังออก บางเทื่อซื้อมาบ่ได้แช่พี่น้องเอ้ย กินก็บ่ได้ <laughs> คักหลาย เป็นนำแข้วดี ปลาหมึกพลอยเนาะ จีกออกคั่น นำตลาดตะลี พอมี หามาจัดพี่น้อง แม่นแท้เนาะ อยากให้มันนัวจักหน่อย เอาไปหมักชูรสพร้อม <laughs> เวลาย่าง อยากให้มันนัวน่ะ เอาไปหมักชูรสนำ เพิ่นว่า <laughs> บ่าวท้าวนะครับ แต่ว่าลวกนี่บ่ได้ใส่ ช่วงนี้ไอ อมยาอมหลายพี่น้องจนแสบปาก ฉีกออกก่อนพี่น้อง เอาแต่หนวดอ้อยต้อยเลย คนร่อนแค่นั้น โอ้ย มันสวัสดี <laughs> ขนาดว่าบ่หลายพี่น้อง แต่คือฝนสิมา แต่บ่มีฝน <laughs> มื้อนี้แปนเลยมื้อนี้ เอาวางไว้ให้ ไปทางพุ้น ยอดผักกาดพี่น้อง <coughs> ก้อยปลาเนาะ บ่ซั่นก็ลวกใส่กับมาม่าว่าซั่น แต่กี้ แต่กี้ <laughs> เอาดี แต่กี้บ่าวท้าวบ่เชื่อเรื่องอยู่หอกินมาม่า ตอนไปเฮียนปริญญาตรีพี่น้องเอ้ย แม่นความจริงเลย พ้อกับเจ้าของ หุงข้าวเจ้ากินกับต้มมาม่า คักบ่บาดนี้ <laughs> มากินกับอันนี้ ต้องมีผักกรอบพี่น้อง <coughs> ป๊าด เบิดไปสี่หัวใหญ่ แต่ว่ามีแต่หนวดเด้อ ยังบ่ทันปานใด <laughs> สงสัยหิวข้าว แต่ว่าแจ่วเพิ่นก็จวดจ้าดครับ น้องสาวจัดให้ ตำใส่น้ำมะขามเปียก โอ้ มาแล้วบัดนี้ ไป ไป อาจสิมีเสียงจับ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 นำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะเวลาอ้าปาก เวลาหย่ำ มันก็เป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิค่อย อาจสิแฮงนะครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ นะครับ เอา มื้อนี้ลงทะเลนะครับ มื้อหน้าก็บ้านๆ อาหารบ้านๆ สลับสับเปลี่ยนกันไปครับพี่น้อง พี่น้องว่าอยากเห็นบ่าวท้าวรีวิวอันบ้าน <laughs> พี่น้องก็เห็นแล้วล่ะครับ ทั้งอันอยู่ในเพจบริษัทที่สร้างบ้านให้บ่าวท้าวที่เพิ่นเอาขึ้นให้นะครับ ก็ได้แรงเอิกแรงใจจากพี่จากน้องบ่าวท้าวก็ได้นะครับ ได้มีบ้านเป็นของเจ้าของ แต่ว่าบ่ได้เอาขึ้นเฟซ บ่ได้ถ่ายขึ้นโลกโซเชียลให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อนะครับ ส่วนของบ่าวท้าวเองมีแต่ผู้อื่นล่ะเพิ่นถ่ายนะครับ บ่ว่าสิเป็นหมู่พวกเพื่อนฝูงแล้วก็ทางบริษัทนะครับ นี่ล่ะกำลังแรงใจจากพี่จากน้อง ให้บ่าวท้าวมีกำลังใจเฮ็ด มีกำลังใจสู้ จนมีทุนมีปัจจัยได้ไปเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าของ ลูกก็เริ่มใหญ่นะครับ จริงๆ มันก็พอมีพอสร้างก็เฮ็ดไว้ให้เพิ่นนะครับ พ่อแม่เพิ่นก็อยากเห็นฮอยตีนฮอยมือเนาะ เพิ่นว่า ซ้ำยังมีชีวิตอยู่ อันนี้คำเว้าของผู้เฒ่านะครับ เพิ่นว่าก็เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง เฮ็ดให้เพิ่นอยู่เพิ่นเซานำ เพิ่นอยากไปอยู่ก็ไป เพิ่นอยากเห็นอยากเบิ่งอยากแยง ว่า เออ ลูกอยู่กุ้มอยู่รอดแล้วว่าซั่น เอากะตามอันนั้น ผู้เฒ่าเพิ่นก็คือจั่งซั่นเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> อยากเห็นลูกเต้า อยากเห็นอันหม่องอยู่หม่องเซา เพิ่นว่า เอา กะเดี๋ยวมีโอกาสว่างๆ นะครับ บ่าวท้าวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถ่ายบรรยากาศ ถ่ายแบบเรียวๆ ถ่ายแบบต่อเนื่องเลย บ่มีเอฟเฟกต์ บ่มีตัด บ่มีต่อครับ ถ่ายย่างไปเรื่อยๆ ก็สิเว้าให้พี่น้องฟังว่าหม่องนี้หม่องนี้อิหยังจั่งใดนะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ คลิปนี้คือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ